สบายดีพี่น้อง มากินหนึ่งหมากอึของหวานนะแม่หมอนเด้อ หนึ่งหมากอึเด้อ
กินโลดเด้อเจ้าเด้อ
หนึ่งหมากอึ
เฮาบ่กินเด้ เฮาอิ่มแล้ว
หมากเกี้ยง หมากองุ่น มาแซ่บๆ นำกัน เอฟซีเบิดทุกคนเด้อ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว คนเฮ็ดออกเนาะ ตีนมันบอก แก่ไปเถอะที่มันก็ออกแหละ
ไม่นะ ไม่นะอะไร ก็อย่าดึงแรงสิครับ เอามา ใส่กับมือที่กัน เดี๋ยว
เดี๋ยวมันแตกก็บ่ มันใส่ได้อยู่บ่ละตีนรถนะ
บ่แตกดอก มันรวมแล้ว รวมแล้วมันก็หลุดง่ายบัดนี้ กินองุ่นก่อนเด้อบัดนี้ อยากกินองุ่นก่อน
มานั่งให้พี่นะ นั่งทางหลังออก
เขาจะจ้องล้ม
นี่เด้อ อันนี้เต็งแม่
บ่อยู่ดอก
อยู่ งม งม งม
เพราะมันเบาโพด
เออ นั่นแหละ เจ้าก็สิเหยียบสาดสิ เจ้าก็เพี้ยนไม่ต้องไป
โคนวีทิมแล้ว <laughs> วีทิม
มุนมาได้นะรถนะ ซื้อพอดีเสียเงิน 200 กว่า
เป็นเงินลุงเพิ่นเลยใช่ไหม ลุงข้อเพิ่นนั่นแหละ
280 กินได้ไหม
ชอบแต่เฮากิน เฮาบ่อยากแล้วบัดนี้ บ่อยากกินแล้ว
<laughs> ชวนแต่เฮากิน กินนะวะ กินแบบนี้แหละ ผิวพรรณดี ผิวชุ่มชื่น ผิวบ่แห้ง เห็นไหม แดงน้อยเป็นหวัดป่ะแดงน้อย
จามตลอด
จามอยู่ตลอด ใส่เครื่องบิน ได้ยินแต่เสียง เออ โห สูงแท้
แล้วนี่เห็นสายการบินบินค่ะ วนไปวนมาหลายหลายลำแหละ จะเขาจะไปใส่ แต่ก่อนนะบ่ได้มีได้เท่านี้คือมีหลาย
ไปเลยยนต์โดยสาร เอาคนโดยสารมาแต่พี่ไปพุ่นแต่พุ่นไปพี่เลย หอมดิ
หอมมะลิพุ่นนะ
หอมกายมะเกี้ยง กินหมากไหม้จะดีดีก่อนกินข้าว
แบบนี้ ข้าวอย่ากินหลาย กินพอดีอิ่มท้องจักหน่อยหนึ่ง
กินน้อยหนึ่งนะกินให้อิ่มเต็มมาก กินร้ายไม่ได้หรอกกินข้าวก็ได้ กินหมากไหม้นี่ผิวพรรณดี วิตามินซีนี่กินในแม่มะเกี้ยงนี่ เป็นวิตามินซีได้นี่
เขากินอัน สดน้ำอันยังก็ ต้มเป็ดเมื่อวานนี่ลวกปาก
<laughs>
สดแล้วบ่อันนั้น
ก็เบิ่งอยู่ในคลิป <laughs> ไปตักเอากระต้นน้ำมันมาตีน้ำมันมา หูบเขากินจังซี่เลยตี
เออ
มันลวกปาก
มันกินข้าวบ่แซ่บแบบนี้มันลวกลิ้นมันจนสุกไหม
แล้วเผ็ดกระเพาะเท่าเผ็ดโอ้ยจะเป็นบูจักควม มันห้อนกระเป๋าซะก่อนละวะมันตัก
เอ้า เฮาก็คิดว่ามันสิเย็นให้แล้วเนาะ รับ
ตักเอาเข้าปากเลยมันลวกปากเด้ ยังล่ะ
อันยังมาให้อ้าย โอ้ขักไปนะเจ้านี่ เอาซับอ้ายมาให้บ่ โอ้
โทรศัพท์เอื้อยมันก็ขักเถอะเนาะ
คักบ่นี่
มันมีขนาดกากหน้ากีกเนี่ย
<laughs>
ออกหมดเลย ยังลิ้นได้อยู่บ่
มันเป็นยังเสียดินบ่ได้
ยังลิ้นได้อยู่
เออแต่มันสิอันนั้นซื่อๆเครื่องมันสิค้าง แบตก็เบิดเร็วนำ
ไปเปลี่ยนใหม่นี่จักสิจักพันเลย
โอ้
ไปให้เขาใส่ใหม่ให้หมดนะ ใส่เสื้อ
ต่ำแล้ว6,000
บ่ฮอดดอกมอง3,000นี่แหละ
เราจะไปเปลี่ยนก้อนแบตนะก้อนแบตมันเสื่อม
คือเกิดอีแม่ไม่ใช่เหรอ
แบตมันเบิดเร็ว
ต้องไล่เพิ่นต้องไล่เพิ่นเพิ่นแห้งแรง
ผู้ใหญ่เกิน
คุณเอาหยัดเขาท้องได้บัดนี้
มาในแม่มากินของหวานเนี่ย
โอ้ยกินก่อนแม่
ไม่จะกินก่อน
เราบ่กินดอกแม่เอ้ย
กินพร้อมกันมันเป็นหยังล่ะเนี่ย
เรา บ่ต้องส่วนเราดอกเราบ่อยากแล้วข้อเรากินตอนแรกบาทเดียว เราสังเกตเบิ่งตั้งแต่เรามาตอนแรกๆเราบ่กินข้าว เราสิกินขาตอนแรกบาทเดียว
ลดความอ้วนแม่ เบื่อ <laughs> บ่หยอกครับ
ลดความอ้วน
กินอยู่บ้าข้อก็กินเกือบทุกคาบนั่นแหละ เฮ้ย
สิเฮ็ดเพิ่นท้อง เพิ่นน่ะเพิ่นท้องเลยนะ
เฮ้ย
มันหวานเด้หวานมันแม่นบ่
บหวาน
อ้าว
เขาบดใส่น้ำตาลน้อยพวก
ถ้าเฮ็ดเองแซ่บกว่าเด้อ ว่าป่ะ
หนึ่งห่อนๆมะพร้าวโห้ยใส่
น้ำตาลละลาย
น้ำตาลใส่
น้ำตาลหุยหนาเนาะ
เข้าน้ำตาลน้อย มันมาหวาน ท่านผู้มักหวานน่ะผู้ดี
เฮาเลยบ่ค่อยมักหวาน
ผู้มักหวานน่ะ บ่ปานใด ก็จะเอาหวานเดือนนี้ มะม่วงเป็นหมากลายหมากบ่เลย
แจ๊กเดี๋ยวให้ฉันได้เบิ่งเลยฉันได้เข้ามาเลย มีจากหมากหรือบ่มี
เขาขอวันเป็นหมาก
นี่มันเป็นดอกแต่ก็เป็นหมาก
ร้อนไม่หมากเลยหรอก
อยู่
หมากไงทำไม
เอาอยู่เทิงนะ ข้างในค่ะ เทิงปลายมัน ต้นนี้คือบ่มีเนาะเฒ่าเลย
มันเฒ่าแล้วต้นนี้มันบ่เป็นแล้ว
ถ้าได้กินก็สมด้วยสิเนาะ
ออกมานั่งอยู่แบบนี้เห็นเย็นเย็นพี่น้องเลย
มันนอนก็ได้เด้เนี่ย
เย็นจ่อยๆ ฉันเข้าไปในเฮือนคือว่าอาย มันอายเฮือนบ่เนาะ มันฮ้อน นั่งอยู่ทางนอกทางหลังบ้านทางกะ
เฮือนหนาดิ
มันเป็นอาย อายปูนออกใส่บ่ มันเย็นเนาะ เกิบเขาถือไปแล้วกิ่งหนึ่ง
โอ้ย
เอาเกิบอีแม่มาเด้อ เกิบอีแม่เด้อ เกิบมาหน้าถือไปกิ่งหนึ่งนั่นเกิบ ก็อาจจูตันเพิ่น เขาบ่ปอกเปลือกออกเนาะ เอาอีกหนึ่ง มันนี่เลย มันเลยสิดเบ็ดนะ
เห็นเขาเจ้าอันไปเอาปลาแถวตะคองทางไปนะ ถ้าปั๊มน้ำมันหาหลายหลาย
สิดเบ็ด สิดเบ็ดแบบ
เป็นเบิดแต่บ่จักเขาว่า ไป10 กว่าคน
น้ำองุ่นก็เจ้าอันปั่นแซ่บบ่น้ำองุ่นอะ น้ำปั่น ปั่นน้ำองุ่น ปั่นน้ำมังคุด องุ่นไล่เม็ด อยู่ข้างนั้นก็มีต้นหนึ่งมันบอกเราขังไว้นะ มาแล้วนะ
ทางหลังค่ะนี่
แม่นครับมีทางหลังตัวหนึ่ง
ข้างหลัง ข้างหลังต้นหนึ่งนี่เนาะ มีต้นหนึ่ง
แม่นครับ
มีสอง ตัวนี้ตัวนั้นน่ะหมาเขาหมาคือหลังนั่น
แล้วมีสองตัวบริสามมาแล้ว
ถาม
สองสามตัว
สามตัวหรือเปล่า
อันมาอันสองอัน อีนั่นผู้สาวบักแดงน้อย
ตัวขาวฮะ
ครับตัวขาว
<laughs> ตัวสาวแดงหน่อย
แม่น ไล่อยู่
สาวช่างหลายครบกันแดงหน่อยครบมันเด้อ
ไล่ย้ำแต่ย้ำมันสิมากินของเขาแม่แดงน้อยมันหูจักความมีดิ
มันห่วงมาให้กิน
ผมจอบเบิ่งครับ มันสิมาอั่นขึ้นจังซี้ แดงน้อยสิให้ออกไล่ออกเลย
มาให้กินมันห่วง
ครับมัน
มาให้กินอาหารมัน
แต่ว่าอันถ้าเป็นของอันที่ว่าผมเฮ็ดไว้ให้กินน่ะ
บางที
ล้างรถ
เพิ่นกิอันเพิ่นให้ผู้สาวเพิ่นกินได้แม่ ผมเฮ็ดเพียไว้นะ
เอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อมานั่งเล่นบรรยากาศยามมื้อแลง
ครับ
หน้าบ้าน โอเคบาย